ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะฮะ HONDA JAZZ คันนี้นะครับทำการทดสอบไฟหน้าครับเปิดไฟหน้าครับ โอเคครับไฟติดปกตินะฮะ โอเคครับอันนี้ลูกค้าใช้หลอดแท้นะครับ ลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างไฟหน้าไม่ติดนะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคุณเด่นได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid.
ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้ารถ HONDA JAZZ นะครับมาดำเนินการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้าครับ ข้างซ้ายขาหนึ่งข้างครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างเด่นโมดิฟายดำเนินการนะครับ